มาติดตามการเตรียมความพร้อมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ของจังหวัด KhonKaen กันครับ จังหวัด KhonKaen นะครับเตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ นายสมบัติชัยรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัด KhonKaen เปิดเผยว่าจังหวัด KhonKaen เตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีกิจกรรมสำคัญประกอบด้วยวันที่ สิบ มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาจะมีพิธีรับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากจังหวัดเลยที่อบต.นาหนองทุ่มอำเภอชุมแพและจะเคลื่อนมาที่ศาลากลางจังหวัด KhonKaen
โดยวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา จะเป็นพิธีรับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ จากจังหวัดมหาสารคามที่บริเวณตำบลดอนหัน อำเภอเมือง KhonKaen จากนั้นจะเคลื่อนขบวนมาที่ศาลหลักเมือง KhonKaen ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปยังศาลากลางจังหวัด KhonKaen ค่ะ และในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติฉลองธงตราสัญลักษณ์ที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัด KhonKaen ค่ะ
และวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด KhonKaen จะนำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเคลื่อนขบวนออกจากศาลากลางจังหวัดโดยแบ่งเป็นสองสายนะครับได้แก่สายที่สามเนี่ยจะผ่านอำเภอพระยืนมัญจคีรีและโคกโพชัยส่วนสายที่สี่นะครับผ่านอำเภอบ้านแฮดบ้านไผ่โนนศิลาอำเภอพลแวงน้อยซึ่งทั้งสองสายจะส่งต่อธงตราสัญลักษณ์นะครับให้กับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ จึงขอเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมกิจกรรมดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบครับ
ซึ่งกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะคะธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรตินี้นะคะจะมีทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยสิบเส้นทางด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งภาคอีสานนะคะก็จะมีอยู่สามเส้นทางก็คือเส้นที่สาม สี่ และห้านะคะ